สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA สิบห้า ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำที่อยู่ใน status คนในความลับในปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าพื้นดวงของเพื่อนๆในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เดท เดทบางท่านบางคนนะ เลิกจบแล้วเคลียร์แล้วพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่อึดอัดมันไปต่อไม่ได้แล้ว เชื่อว่าณตอนนี้หลายๆคนเพื่อนๆชาวธาตุน้ำคุณเลือกที่จะจบเลือกที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อัศวินถือถ้วยถ้าหนึ่งเลยไม่ใช่ตัวของคุณเอง หรือ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ ในลักษณะยังมีความรู้สึกว่ายังบริหารเสน่ห์หรือยังมีความรู้สึกว่า ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นน่ะนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานนะตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเองไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ไม่ได้ชอบบริหารเสน่ห์ก็มองว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนั่นแหละค่ะเขาอาจจะยังอยู่ในโมเมนต์ที่ยังไม่ได้อยากหยุดที่ใครหรือยังอยากคบหรือยังอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันเป็นพลังงานของคนที่ เราคบกับเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่ายังมีคนอื่นยังคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ และไพ่เก้าดาบเป็นสภาวะที่เครียดกลัวกังวลอึดอัดใจกับสถานการณ์ในเรื่องของความรักเนาะต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันน่ะมันอาจจะไม่ค่อยสู้ดีกับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำมากๆขึ้นมาไพ่เดทตั้งแต่ใบแรกนะคะไพ่เดทอาจจะเป็นตัวตนของคนที่คุณคุยอยู่ด้วยอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้เก้าถ้วยความรักอาจจะก่อเกิดจากในสถานที่ท่องเที่ยวกินเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาและตัวเขาเองอ่ะ ก็เป็นสายปาร์ตี้สายเฮฮาแต่ตัวเราอาจจะไม่ใช่สายแบบนั้นในระยะแรกๆมันก็รู้สึกว่าดีก็รู้สึกว่าใช่ก็เรียนรู้กันไปแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งอะค่ะมันก็เหมือนต่างคนต่างกลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นเขาก็ยังดื่มกินเที่ยวเหมือนเดิม หรือเราก็ยังดื่มกินเที่ยวเหมือนเดิมแล้วมันกลายเป็นสภาวะที่ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ แปดเหรียญมีใครคนใดคนหนึ่งโฟกัสที่เรื่องของเหมือนกับหาความสุขใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา entertain กับตัวเองตลอดเวลาอีกฝ่ายหนึ่งโฟกัสที่เรื่องของการทำมาหากินการหาหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะมันเลยกลายเป็นสภาวะที่แรกๆก็ได้อยู่แต่พอนานๆไปมันกลายเป็นว่าพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบพยายามฝืนใจตัวเองสุดท้ายมันก็ไปกันไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์กับคนในความลับของคุณมันเลยรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งพยายามเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครแล้วเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันไม่ใช่เราอ่ะสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็จะกลับมาที่จุดเดิมก็คือไม่ใช่กลับมาเป็นตัวเองอะนะคะทีนี้หกคทาชัยชนะวิกตอรี่ต้องบอกเลยว่า สถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันอึดอัดที่มันทุกข์ใจที่มันแบบไปต่อไม่ไหวสุดท้ายแล้วคุณจะมีทางออกที่ดี คุณจะสามารถหาทางออกที่มันดีต่อใจคุณได้ค่ะ Temperance ความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเลือกหนทางใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆนะคะ หรือ Lover ถึงแม้ว่าจะยังรักจะยังชอบจะยังหลงกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายค่ะถ้ามันไปกันไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งทุกข์เชื่อว่าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำคุณน่าจะเลือกที่ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ The World บางท่านบางคนอยู่ห่างไกลกันคนละประเทศ บางท่านบางคนดิวอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษา การติดต่อสื่อสารระหว่างเรากับเขามันสำคัญมากๆค่ะ มันเหมือนกับเดทเนี่ยโดดเด่นไปที่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำที่ดิวกับชาวต่างชาติต่างภาษามากๆนะ มันเหมือนพลังงานที่จะใช่ก็ไม่ใช่ ที่จะได้คุยก็ไม่ได้คุย ที่จะเดินทางมาหากันก็ไม่ได้เดินทางมาหากัน ทั้งๆที่บางคนอาจจะนัดกันแล้ว คุยกันแล้ว เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว แต่อยู่ๆสุดท้ายทริปก็ล่ม The World ต้องบอกว่าโดดเด่นไปในลักษณะที่แชท เจอกันทางแชท เจอกันทางออนไลน์ แล้วก็ ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เช่นกันค่ะ และไพ่ The Devil ในช่วงนี้ต้องระวังนะ ความรักความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่หรือกำลังจะยุติหรือมันอาจจะยังอยู่ในช่วงที่คิดและตัดสินใจอาจจะมีในเรื่องของ ใครบางคนเข้ามาหลอกลวงเราก็ได้เพราะไพ่ The Devil ถ้ายังไม่ได้คบกันแบบเปิดเผยเปิดตัว ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณเช่นกัน ตรงนี้จะคบกับใครก็ต้องดูกันดีๆค่ะ เพราะว่าบางทีเนาะรู้หน้าไม่รู้ใจยิ่งชาวต่างชาติเนี่ยเรายิ่งไม่สามารถเดาใจเขาได้เลยว่าจริงๆแล้วเขาจริงใจกับเราไหมคบกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์ไหมนะคะ แต่ในที่เนี้ยมองว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำอะ ที่อยู่ในความลับเหมือนว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ออกแนวชัดเจนเท่าไหร่ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภานี้นะคะ ดูเหมือนพลังงานของความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะแบบไม่ไปต่อ หรือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีในเรื่องของ ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มองว่าตัวคุณเองอ่ะจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ จะไม่ได้โฟกัสที่เขาเหมือนที่ผ่านๆมา ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าคบได้คุยได้ยังไม่เปิดเผยก็ได้คุยกันไปก่อน แต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริง สิ่งที่เขาแสดง ให้เราเห็นมันคือความเจ้าชู้ มันคือบางทีเราอาจจะได้ไปรู้ก็ได้ว่า อ้าว เขาก็แชทกับคนอื่น เขาก็คุยกับคนอื่นเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คนคนนี้นะ คนที่เราคุยอยู่ด้วย คนที่เราอยู่ใน status คนในความลับกับเขาเนี่ย เขารักคุณจริงไหมคะ คนคนนี้ อัศวินถือกทา เขาบางทีเขาก็ทำเหมือนว่าเขาจะ take action พยายามจะแสดงออกให้เราเห็นว่าเขารักเราจริงๆ เขาชอบเราจริงๆ เขาตรงไปตรงมาจริงๆ สิบเหรียญ พลังงานของคนคนนี้ สิบเหรียญ บอกเลยว่าเขาน่าจะมีลูก มีบุตร มีครอบครัว มีคนที่เขาต้องดูแลอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าคนที่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำไปดีลอยู่ด้วยเนี่ย เขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือในทางกลับกัน เพื่อนๆชาวธาตุน้ำเองก็ได้ที่เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะทีนี้อัศวินถือดาบบอกเลยว่าเขายังไม่ค่อยมีความจริงใจให้กับคุณนะ คบได้คุยได้ แต่ดูเหมือนพลังงานเขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังจริงใจกับเราหรือวางแผนอนาคตกับเราอะนะคะ ต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะกับคนคนนี้ถ้าเราไม่ตัดจบก่อนเนาะ Strength ห้าคทา หนึ่งดาบ ถ้าถามว่าต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเชื่อว่าพลังงานนะจุดจุดนี้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคุณน่าจะอยู่กับความคนกับความสัมพันธ์กับคนในความลับอีกไม่นานค่ะเพราะดูเหมือนว่าคุณมาเป็นไพ่ใบแรกเลยคือเลือกที่จะจบและเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งว่าทำไมไม่เปิดตัวทำไมไม่เปิดเผยทำไมไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งดาบเชื่อว่าคุณจะสามารถตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตใหม่ค่ะถ้าเขาไม่ชัดเจนกับเราเราก็แค่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เท่านั้นเองนี่แหละเป็นสิ่งที่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคิดอยู่แต่ณตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังอยากจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะเลือกใครคะระหว่างเรากับแฟนเขา ระหว่างเราเขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่เข้ามาเป็นความตื่นเต้นเป็นความท้าทายเหมือนเข้ามา entertain เขาทำให้เขามีความสุขนี่แหละสิ่งที่เขาคิดกับเราถ้าถามว่าเขาจะเลือกใคร Justice เจ็ดคทา The Wheel of Fortune The Tower และไพ่ราชาถือดาบเมื่อวันนั้นมาถึงพลังงานมันเหมือนแบบอยู่ๆมันก็เปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันจากคนที่เคยคิดจะเลิกกันจากคนคิดที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้แต่พลังงานดูเหมือนว่าเขาจะเลือกคุณนะเหมือนคุณยื่นคำขาดให้กับเขาเชื่อว่าเขาคนนั้นจะเลือกจะตัดสินใจเลือกเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเนาะพลังงาน Justice อยู่ตรงนี้ค่ะและเขามองว่าคุณเป็นโอกาสดีๆเป็นความท้าทายที่เข้ามาใหม่ถ้าลองมองย้อนกลับไป ในระหว่างทางที่เราคบกันมา เรามีผลประโยชน์ต่อเขาเราช่วยเหลือเรา support ต่อเขาตรงนี้มันก็ไม่แปลกที่เขาจะเลือกเราและในทางกลับกันถ้าเขาอยู่กับคนของเขามีแต่ประเด็นปัญหามีแต่ในเรื่องของขัดสนการเงินไม่พอใช้หรือมีแต่ปัญหาเข้ามาเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะตัดสินใจเลือกเราอะนะคะ รักสามเศร้าครั้งนี้จะจบลงด้วยดีไหมคะ สี่คทาจบลงด้วยดีนะสี่คทามีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงานมีโอกาสที่เขาจะขอสานความสัมพันธ์จากคุณเก้าคทาราชินีถือคทาต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ตรง type โปรไฟล์ดีโปรไฟล์ตรง type ตรงสเปคกับเขาและสุดท้ายค่ะมันเหมือนกับคุณจะได้ภาระที่ต้องรับผิดชอบมาเพิ่มอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตัวเพื่อนๆชาวธาตุน้ำคุณอาจจะได้ภาระใหม่มาเพิ่มอาจจะเป็นการที่จะต้องไป support ดูแลเขาอะนะคะ จบลงด้วยดีค่ะบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณแน่ๆค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้คะ สี่ถ้วย Two of Cups ชอบมากรักมากเขารู้แล้วว่านะตอนนี้คุณน่าจะเป็นคนที่รักแล้วก็ support พร้อม support เขานะคะเขาพร้อมนะณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพลังงานของเขาอะพร้อมที่จะหันหลังให้กับคนของเขาแล้วมาเลือกคุณนะคะ เขาอยากจะเลิกกับแฟนของเขามาคบกับคุณ ไหม หกดาบ เขาพร้อมนะ เขาพร้อมออกเดินทางไปกับคุณ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับก็ต้องบอกว่าเขาพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับคุณ จากที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันเป็น The Moon มันอึดอัด มันเงียบ มันอึมครึม ต่างคนต่างไม่กล้าแสดงความรู้สึก แต่นับจากนี้ไปเขาพร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ แฟนเขาจะรู้ไหมคะว่ามีคุณ สามคทาเหมือนเขาเฝ้ารอ เฝ้ามองมานานมากแล้วนะ เหมือนเขาโฟกัสที่เรามามากแล้ว และ The Fool เขาเหมือนระแวงสงสัย แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาพยายามโฟกัส พยายามควานหาว่าเป็นใครที่เข้ามาเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ หรือเข้ามาเป็นคนในความลับของแฟนเขาอะนะคะ แต่สุดท้ายปลายทางเขาจะได้รู้ แต่ณตอนนี้ถามว่ารู้หรือยัง ยังค่ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ สิบคทาเชื่อว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ห้าดาบ อุปสรรคเข้ามาคุณจะชนะแล้วค่ะ และหนึ่งคทาคุณและเขามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ๆ ต้องบอกว่าคุณควรไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะมันมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น มีโอกาสที่จะได้เดินหน้ากันนะคะ ขอให้บทสรุปด้วยค่ะ ราชินีถือเหรียญ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย บอกได้เลยว่าเขาจะเข้าหาคุณเอง ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณ ด้วยสติปัญญาของคุณ และฐานะทางการเงินที่มั่นคงของคุณ เชื่อว่าเขาจะตัดสินใจเลือกคุณและไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญใต้สำรับเป็นไพ่ของในเรื่องของการมองถึงผลประโยชน์ความเจริญงอกงามในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การงานการเงิน สิ่งที่จะได้ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะเข้ามาหลอกเข้ามาลวงเราตรงนี้จะคบก็ศึกษาดูใจกันดีๆนะ เพราะหนึ่งเลยเขาสามารถทิ้งคนของเขามาหาเราได้ก็จะต้องมีอะไรที่ดึงที่หลังหรือที่ดึงเขามาได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ไกลเกลี่ยเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไกลเกลี่ยกัน เขาต้องเลือกคุณแน่ๆ เพราะอะไร เพราะพลังงานของโปรไฟล์เราอ่ะ มันขึ้นมาดีและโดดเด่นมากๆ ช่วงนี้มีสติเยอะๆนะ อย่าฉุนเฉียว อย่ามีอารมณ์นะคะ โจรกรรมก็อาจจะเป็นความรักที่จากคนในความลับก็เป็นการแย่งเขามาขโมยเขามาตรงนี้นะคะ มีโอกาสประสบผลสำเร็จมากๆค่ะ กลยุทธ์ อ่า กลยุทธ์ที่เราทำมาหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากแย่งอยากได้เขามาตรงเนี้ยมันถึงที่สิ้นสุดแล้ว ยังไงซะ เชื่อว่าเขามาอยู่กับเราอย่างแน่นอนค่ะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกสองจิตสองใจจะเลือกซ้ายจะเลือกขวา จะเลือกทำความดีหรือจะเลือกถอยออกมา แต่เชื่อว่าสุดท้ายคุณจะเลือกทางออกที่ดีที่สุดที่ดีต่อใจเรานะคะ สูญเสีย อ่า อาจจะเป็นการสูญเสียใดๆก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และในอนาคตมีโอกาสที่คุณจะสร้างครอบครัวได้สำเร็จนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ